เนี่ยดีมากเห็นไหมนี่แคนวาไปเรียนรู้การใช้งาน อ่ะหน้าที่ไปแล้วจะถ่ายรูปแล้วนั่งให้เรียบร้อยฟังเพื่อน
คือพลุงพลังนะฮะ
ให้เกียรติเพื่อนเพื่อนจะทำหน้าที่แล้วเรานั่งตั้งใจฟังแล้วมีอะไรก็ถามนะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ครับให้เกียรติเพื่อนเพื่อนออกไปพูดเราไปพูดเพื่อนให้เกียรติเรา
ฮัลโหล กราบ ขอถวายความเคารพพระอาจารย์มหาสุรเพชร สวัสดีเพื่อน นิสิตทุกรูปและก็สวัสดีแม่ชีด้วย วันนี้กับผมจะมานำเสนอ งานในวิชาปราชญ์ชีวิตและผลงานของปราชญ์ชาวพุทธ ใน บุคคลที่ชื่อว่าโดเงนเซนจิ โดเงนเซนจิเป็น ผู้ก่อตั้งนิกายโชโต เป็นสาขาหนึ่งของ ศาสนาเซนพุทธศาสนาเซนในญี่ปุ่น มีอิทธิพลอย่างมาก ต่อปรัชญาและวิถีชีวิต ของชาวญี่ปุ่น ลืมอีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าศาสนานี้เป็น ศาสนาเกี่ยวกับแนวปรัชญา ในแต่ละสไลด์ผมเลยใส่คำที่เป็นปรัชญาเข้ามาด้วยทุกสไลด์ เหมือนสไลด์ที่หนึ่งผมใส่คำว่าการฝึกฝน คือการเป็นหนึ่งเดียวกับทุกขณะจิต นี่คือปรัชญาของโดเงนเซนจิ เซนจิเกิดในครอบครัวที่ สูงศักดิ์ในโตเกียวแต่ว่าสูญเสีย พ่อแม่ ตั้งแต่เล็ก ท่านก็เลยสงสัย ในชีวิตว่าทำไมคนเราต้องตาย ก็เลยไปบวชเป็นพระ ที่ เขา เทนได นะ แต่ว่าสุดท้าย ก็ไม่ชอบการสอนของวัดนี้นะ ก็เลยเดินทางไปจีน นะเดินทางไปจีน เพื่อศึกษาวิถีเซนอย่างลึกซึ้งไปเจอกับพระอาจารย์ชื่อว่าเทียนตงรูจิง เป็นผู้นำของนิกาย โอดง เป็นแก่นแท้ของเซน หลังจาก ได้เรียนวิชานี้แล้วท่านก็กลับมาญี่ปุ่น นำนิกายโอดงมาเผยแผ่ และ ก่อตั้งนิกายของตัวเองขึ้นว่านิกายโชโต ท่านเน้นย้ำถึงการนั่งสมาธิ ซึ่งเรียกว่าซาเซน นั่งเพื่อการนั่ง นั่งเพื่อการนั่ง ได้ก่อตั้งวัดชื่อว่า โคโซจิเป็นวัดแรกในญี่ปุ่นที่ท่านใช้เป็นศูนย์เผยแผ่ ผลงานชิ้นเอกของท่านเป็นคัมภีร์แห่งปัญญา ชื่อว่า โซโบเกนโซ ซึ่งเป็นบทความอธิบายแนวคิด อย่างละเอียด เป็นวรรณกรรมศาสนา ที่ซับซ้อนของญี่ปุ่น ปรัชญาของเซน อีกอย่างหนึ่ง คือแก่นแท้ของโดเงน โดเงนเน้นย้ำถึงการนั่งสมาธิแบบซาเซน มีสติอยู่กับชีวิตประจำวันท่านเชื่อว่าการบรรลุธรรมนั้นอยู่ในตัวเรา ไม่ต้องแสวงหามันอยู่ในตัวเราอยู่แล้ว ส่วนวรรณกรรมอื่นๆที่เป็นผลงานของท่านก็มีวรรณกรรมชื่อว่า เอฮิอิโคโครุ เป็นบันทึกคำสอนของตัวท่านเอง แล้วก็เอฮิอิชิงิเป็นประมวลกฎหมายเซนของญี่ปุ่น อิทธิพลของท่านแผ่ขยายคำสอน ของนิกายเซน นิกายโชโต ก็อยู่ในสาขาของเซนในญี่ปุ่น ท่าน มีวัฒนธรรมต่างๆไม่ใช่เพียงการสอนอย่างเดียวทั้ง ทำสวนเซนด้วยแล้วก็มีพิธี ชงชาด้วยแล้วก็มีศิลปะการต่อสู้ด้วยนะ สรุป แก่นแท้ของนิกายโดเงน แก่นแท้ของคำสอนโดเงนเน้นการปฏิบัติในชีวิตประจำวันการตระหนักถึงปัจจุบันทุกขณะและการปล่อยวางอัตตาเพื่อเข้าถึงความสงบและปัญญาอย่างแท้จริง อีกนิดนึงครับทีนี้ อย่างที่ผมบอกว่า เมื่อกี้ผมลืม ปรัชญาของโดเงนแต่ละสไลด์เมื่อกี้สไลด์แรกผมบอกไปแล้วสไลด์ที่สองความทุกข์คือครูผู้ยิ่งใหญ่ที่นำทางสู่การตื่นรู้ นี่ สไลด์ที่สอง สไลด์ที่สาม ศิษย์พร้อมครูปรากฏปัญญาจึงบังเกิด สไลด์ที่สี่การปฏิบัติธรรมที่แท้จริงคือการปล่อยวางความคาดหวัง สไลด์ที่ห้าว่า ความสงบภายในเริ่มจากพื้นที่อันเงียบสงัด สไลด์ที่ 6 คำสอนที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ตัวอักษรแต่อยู่ที่การเข้าถึงด้วยใจ สไลด์ที่ 7 ทุกสรรพสิ่งล้วนมีพุทธภาวะเพียงแต่เราเปิดใจสัมผัส สไลด์ที่ 8 ความเพียรคือรากฐานของความสำเร็จทางจิตปัญญา สไลด์นี้คำคมอันนี้ปรัชญาอันนี้ผมชอบมาก ปัญญาที่แท้จริงย่อม timeless และส่งต่อรุ่นต่อรุ่น timeless คืออะไรครับ
อากาลิโก
timeless คืออยู่เป็นนิรันดร์ไม่จำกัดกาล นี่ผมชอบมากปัญญาที่แท้จริงคือ timeless ชอบคำนี้มากผมอ่าน ชอบจัง สามารถส่งต่อได้
ความจริงมีสิ่งเดียว แม้คน มองจะเป็นคนละคนเป็นคนละเชื้อชาติคนละภาษาแต่ความจริงมันจะมีเดียวคือถ้ามันเป็นความจริงแท้แล้วจะมองเรื่องนั้นเป็น เหมือนกัน ใจไหม จะมองเหมือนกันถ้าเป็นความจริงอ่ะสูงสุดอ่ะ โอเคครับต่อ
แล้วก็สไลด์ต่อมาว่าการตื่นรู้ไม่ได้อยู่ไกลตัวอยู่ในทุกลมหายใจที่เราใส่ใจ จบขอบคุณครับ
มีอะไรจะถาม
มีอะไรถามไหมครับ
ถามเลยครับ ถามไม่ตรงคำตอบนะ
ถามที่นี่ตรง
ใช่ ถามที่ถามง่ายที่สุดคือถามแล้วมันตรงคำตอบ
ถามเลยครับ
ถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไม่จะไม่มีผิดไม่มีถูกครับ เซนนี่ดังนะครับนิกายเซนนี่นิกายเซนนี่เขามีชื่อและฝรั่งก็ชอบครับเพราะเขาไม่เน้นเรื่องพิธีกรรมเขาไม่เน้นเรื่องเขาไม่เรื่องมากเขาสอนอะไรง่ายๆโดยเฉพาะการปล่อยวางไม่ยึดติดไม่คาดหวังเขาเน้นมากเลย นะ ทุกคนเกิดมาถูกคาดหวังครับ
มีอะไรถามไหมครับถามเกี่ยวกับคำคมก็ได้ครับ
ถาม
เกี่ยวกับคำปรัชญาก็ได้
เซนนี่เป็นนิกายพุทธนิกายหนึ่งนะครับเป็นศาสนาพุทธ นิกายหนึ่งนะครับ
มาถามเข้าไปนั่งอะไร
พอแล้วเหรอ พอแล้ว
ไม่มีใครถาม
ไม่ถามครับ
ผม
เข้าใจง่าย
เข้าใจแล้ว
เข้าใจง่าย
ไม่เป็นไรเอาเท่าที่มี วันนี้จะมีทุกคนออกมา present ใช่ไหม โอเค
ถ้างั้นก็ขอขอบคุณ
แสดงว่าพูดได้ดีคนก็เลยไม่ถามไงแบบไม่สงสัยเลย
ครับ ขอบคุณครับ
รูปก็สวย รูปก็สวย
เอารูปต่อไป
เอาไปไหม
จะใช้
จะใช้เครื่องนี้ไหมเอามาเสียบก็ได้
ไม่ถ้าไม่ใช้ก็พูดปากเปล่าก็ได้
ไม่เราพูดเลยครับ
อาจารย์บอกว่าพูดปากเปล่าก็ได้
พูดประกอบเลยก็ได้ครับไหม
แล้วแต่สะดวก มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ระวัง
ปรับเปล่าเลย
ใส่เครื่องนี้บ่ หรือบ่ใส่ทอดได้ดินี่
ใส่กับต้นเลยครับ
ใช้แล้วมาเอามาเสียบเครื่องไว้กัน เอามา
เอาไปเสียบเครื่องเราไว้เราไม่ได้ใช้กันหรอวะนี่
นะ
เขาจะใช้อยู่
ใช้ไหมจะใช้เครื่องตัวเอง
ใช้เครื่องตัวเองครับ
ได้เอามา เอาไม้นี่นะ ถอดกิ๊บตัวที่หนีดีกว่า คือท่านก็อยากจะโชว์ผลงานด้วยนะอยากให้เห็นสไลด์ท่านด้วยนะ
ใช่ครับทำมาแล้วก็อยากโชว์ครับ
ใช่ คืออยากจะโชว์ความสามารถ ท่านเชียงครับถ่ายรูปเหมือนที่จะ
ของคอไหม
โอ้โหมันอ้วน
มันอ้วน
ที่ทุกคนที่ออกมา
เอามันคือเลื่อนไปแล้วบัดนี้
นี่จะให้ไม้สะพาย
ใส่บ่ใส่บ่ ใส่ ใส่บ่
ใช่
เราถ่ายแล้วเราถ่ายนะทุกคนที่ออกมาพูดนะเราถ่ายตรงๆด้วยหน้าตรงๆนะข้างๆนะ โอเคครับโอ้สวยเลยใช้อะไรตัว
เท่าพอยครับ
เอาไว้ธรรมดาใช้แคนวาไหม
ไม่ครับ
ไม่ได้ใช้ไม่น่าใช้เลย สายนี้ ต้องใช้เลย วิดีโอยังกระพริบอยู่ไหม ขึ้นกระพริบไหม เห็นนะ เนี่ยมันเอางานเนี่ยนะโอเคครับเสียบ สายมันสั้นนะ แต่ไม่ใช่ เสียบ นี่ระวังโน้ตบุ๊กร่วงนะโต๊ะแบบนี้ไม่ควรตั้งมันไม่มี ตั้งต้องระวังร่วงร่วงจบเลยนะ จริงอ่ะ โอเค โอเคครับแนะนำตัวเองหันหน้าไปนู้นเลยครับระวังจะเตะสายครับ
คือมันคือบ่ขึ้น
มันขึ้นแล้วแต่ ท่านต้องกดอะไรออกก่อนไหม กดฟังก์ชัน F ฟังก์ชัน P มันมา ฟังก์ชัน P ก็โผล่แล้วถ้ามันจะมานะ เราต้อง restart เครื่องใหม่ไหม
นี่มันขึ้นอยู่ในหน้าจอ
เราไม่หนึ่งมาแล้วโอเคครับมาอยู่ที่